ให้ FC เพิ่นเบิ่งแหน่ค่ะลุง
ล่างอย่างเดียวบ่ให้บน
อืม
ถ้าคุณเล่นบนคุณจะบ่ได้เงินเลย
ค่ะ
งวดนี้ผมเลยโทรไปถาม
ค่ะ
ก็เลยเขาเจ้าก็เลยเขาเลยบอกมา เขาบอกล่างได้ครับ
ล่างเท่านั้นว่า
อ๋อ
ล่างอย่าง
ซั่น
อะสถิติเฮาอัน
เดียวครับ เขาบอกล่างได้ครับ
ล่างเท่านั้นว่า
อ๋อ
ล่างอย่าง
ซั่น
อะสถิติเฮาอันให้
เดียวครับ
FC เพิ่นเบิ่งแหน่ค่ะลุง
ล่างอย่างเดียวบ่ให้บน
อืม
ถ้าคุณเล่นบนคุณจะบ่ได้เงินเลยว่าซั่นนี่
ใบนี้นี่เนาะอีพ่อที่พ่อโซ่มือน่ะเนาะ
ครับใบนี้แหละครับนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC แฟนช่องมนตการพารวยมนตการคนเดิมน้องแกม channel นะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้เนาะค่ะแอดก็เดินทางนะคะมา แสดงความดีใจกับพ่อคุ้มเนาะค่ะเลขลับพ่อคุ้มนะคะ16ตัวเดียวเนาะค่ะแต่เพิ่นก็บอกมาให้กลับน้ำ1661แล้วก็ให้เน้นล่างนะคะ เต็มๆเลยนะคะ FC ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนะคะ ก็จะเห็นเนาะค่ะ เมื่อนี้ก็
แม่นครับ
มาหาพ่อคุ้มแสดงความดีใจแล้วก็มาถามต่อว่าแนวทางงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นี้เนาะค่ะ เพิ่นจะให้มาเมื่อใดเนาะค่ะจะได้
แม่นครับ
FC จะได้ติดตามไปนะคะ
ก็หลายอยู่ครับ
อ่ะตอนนี้โทรศัพท์พ่อคุ้มเพิ่นก็รับสายแทบไม่เลยนะคะ
หกก้อนให้38 83 85
สองงวดติดแล้วเนาะค่ะ
เท่านั้น
งวดก่อน38มาล่าง
ครับ
งวดนี้16พ่อคุ้มก็ว่ากลับน้ำแล้วก็ล่างเด้อ
ได้ครับ
เนาะค่ะผู้ใดได้เบิ่งคลิปจะเข้าใจจะเห็นนะคะ
มีที่มาอยู่ครับมีที่มาอยู่ ครับมีที่มาอยู่ ได้อยู่ดอกครับได้อยู่ได้อยู่ ครับได้อยู่ครับวัตโทขอมาเด้อ ครับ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 ว่าเป็นยังครับ ผู้ดอนครับ
ไปนำเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ผู้ใดที่รอ
ก็คิดว่าผู้ใดที่รออยากมีความหวังก็ต้องติดตามกันเรื่อยๆครับตรงนี้ครับ แต่ผมติดต่อไปจังซี่มันก็เป็นการลำบากเพราะมันหลายหลายเบอร์หลายสาย
ครับบอกเพิ่นเบิ่งทาง
จ้า
เบิ่งในช่อง
ผม
ช่องพอ
ให้เพิ่นเบิ่งในช่องหลายๆช่อง
ครับ ให้เบิ่งติดตามในช่องเอาครับ
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าถ้าบ่ติดตามในช่องก็สิบ่ได้
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
บางที่ติดตามมาติดต่อมาทางผมสิสายบ่ว่างมันก็ต่อว่ากันอีก
ลางเที่ยเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาก็บ่ได้รับเนาะพ่อ
ครับ บางทีก็รับไปจังซี่
ค่ะ
บางทีก็เมื่อยหลายโอ้ยว่างไว้กันโทรศัพท์จังซี่ประมาณนี้แหละครับเพราะมันบ่คือคนหนุ่มเนาะคนแก่เนาะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
จะเป็นเวิร์กวากไปคือคนหนุ่มหรือ
แต่สำหรับรับมีที่มาของพ่องวดที่ผ่านมา เพิ่นให้นะเพิ่นให้มา
38
38
ครับ
พ่อว่าเพิ่นเขียนยัดใส่กระเป๋าเสื้อให้
ครับ
บ่ได้เสียดายแห้งแม่นบ่พ่อ
ครับ
<laughs> พอมางวดนี้เพิ่นเอาให้อีก
เอาให้อีก ครับ ผมโทรไปถาม
ค่ะ
ครับผมโทรไปถามงวดนี้พอมันพอกัน38นะงวด 38งวดนี้ผมเลยโทรไปถาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้78มือนี่แหละโทรไปถามก็เลยก็เจ้าก็เลยเขาเลยบอกมา เอาคือว่าขำมาเล่นมาถามโต๊ะปากต่อปากปีโรดสันเล่าไปว่าสันผมเลยโอ๊ยไม่ใช่ไปท้อสันดอก
อยู่ฟังพุ่นบ่พ่อ
ครับจะฟังผลครับ
อ๋อฟังพี่น้องเฮาติ
เพิ่นก็เลยให้ 16มาเตี้ย
ครับ16มา
พ่อก็ยังย้ำอีกดีว่าลางเด้อ
เขาบอกลางได้ครับ
ล่างเท่านั้นว่า
อ๋อ
ลางอย่าง
ซั่น
อ่ะสถิติเฮาอันให้
เดียวครับ
FC เพิ่นเบิ่งแหน่ค่ะลุง
ลางอย่างเดียวบ่ให้บน
อืม
ถ้าคุณเล่นบนคุณจะบ่ได้เงินเลยว่าซั่นนี่
ใบนี้นี่เนาะอีพ่อที่พ่อโซ่มือน่ะเนาะ
ครับใบนี้แหละครับนะเห็นบ่
อ่ะเดี๋ยวยกมาให้ FC เพิ่นเบิ่งแหน่พ่อ
เอานะ
นี่ละผู้ใดได้เบิ่งคลิปมือนั่นจะเห็นเนาะพ่อเนาะ
พี่น้องครับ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 นี่แหละที่แกให้มา
ช่อง ค่อยๆเบิ่งเด้อทาง
ล่างอย่างเดียวพร้อม
ลางอย่างเดียวครับบ่ให้บน
ครับแมน
แต่ว่าตัวนั้นคือเฮากันไว้ซื่อๆดอกเนาะพ่อเนาะ
ครับ กับผู้ฉลาดก็คือกันคือ
พ่อคุ้มก็บอกอยู่แล้วล่างอย่างเดียว
เรียนเรียกกลับนี่ละ
ค่ะ
ผู้ว่าฉลาดกับบ่กลับ ครับ
ลงสักว่าครับ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
อันนี้คืองวดที่ผ่านมาเนาะค่ะให้ FC ผู้ที่เขามาติดตามไม่ได้เห็น
ครับงวดที่ผ่านมา โอ้โห
งามคักบ่พ่อ
ก็บ่เคยมา โอ้ยผมแบบ มาจุดธูปอยู่สองมื้อเนาะอยู่นี่
ค่ะ
เอาได้ปูให้เห็นดอก
ขอพรปูซอยน้ำ
ครับนี่มื้อเช้าผมก็ขึ้นมาหดกกใหม่มื้อแลงแล้วมื้อก็บ่ได้มาประมาณนี้นะครับ
อืม
พ่อกระเป๋าพี่ตุงจักหน่อยอยู่เนาะครับ
มัน จังไดล่ะฮะ เราบอกบ่ได้ครับบอกบ่ได้ดอกเรื่องนี้
ก็พอได้รุ่นได้ฟัง
บอกบ่ได้
ครับพอได้รู้ได้ฟังเพราะ
ยังก็อาจสิบ่ได้หลาย
ผมแบบอยู่แบบง่ายๆอยากไปทำบุญใช้ผมก็ไป
อื ม ค่ะ
เวียกผมก็บ่ได้ยากอิหยังนอกจากว่าเจ้าของหน้าตรงนั้นตรงนั้น มีปัญหาผมก็จังนำไป
ค่ะ
ครับเกี่ยวเขา อีก 4-5มื้อก็แล้ว
บ้านนี้ สำหรับแนวทางในงวดวันที่16ธันวาคมนี่เด้อีพ่อ เพิ่นจะให้ มาบ่หรือว่าพ่อ จะติดต่อเพิ่นจังได
ผมคิดว่าจะติดต่อมื้อแลงเนี่ยนะ
โอ
โอ้
้
คิดว่าได้
ครับ
ในความคิดของเจ้าของ
เพราะว่า ถ้าเลขออกเพิ่นก็สิได้โลดจังซี่บ่
เงินรอแต่ถามเพิ่นก่อนคุยกันก่อนจังสิบ่พ่อ
ครับ เพราะว่าตาที่เคยเว้า
เดี๋ยว
รับปากกันว่าเลขออกปุ๊บก็คือเฮ็ดปุ๊บเลย
อืม
คำนวณได้ใจเลย นะ
ว่าเพิ่นคักกันนั่น
บ่ได้
เพิ่นก็
เป็นเนาะ
ขีดเขียนอิหยัง
เม็ดเดียวครับเนาะตอนนี้
ให้มาเทื่อละโตเนาะ
มาทีละโตครับ
คิดในใจได้เลย
แต่ ถือว่าสร้างฐานะเจ้าของอยู่ฝั่งลาวนี่ เป็นอันมีอยากไม่กินแล้ว
มีอันจะกิน
ครับ นี่แหละ ยอดเลขสูตรเดียวหางเดียวเลขล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวพ่อ
ครับ
เอาเป็น
เราเคยได้ยินนี่ล่ะ บันหูจักกันหูจัก
พิมพ์รอไว้เด้อพี่น้องเด้อ
คนหมู่เดียวกันบัดนี้
ครับ
ค่ะ
เอาเป็นเอาว่า
แต่เป็นนมพุ่นบ่พ่อ
ฮะ
หมู่เดียวกันแต่เป็นนม
หมู่เดียวกันครับหมู่เดียวกัน
บ่
อืม
หมู่เดียว
พ่อกันตั้งโดนตีบัดมาพ่อกันมาให้โชคกันตีพ่อ
โอ้ย ให้ว่าแป20 ปีก็ว่าได้
อืม
บ่พอกับจักเทื่อ
ค่ะ
ผมก็ไปบ้านก็เจ้าก็บ่ถามว่าผู้นั้นยังบ่ผู้นี้ยังบ่บ่ได้ถาม
ครับ
เพราะว่ามันโดนตี
บ่ได้ถาม มันโดนครับว่าพวกนี้ก็เจ้าก็หยาดหน่อยแน่จังซี่ แตกกันไปซาตะโมไปทั่วทีบทั่วแดน
จนลืมหลังเนาะ
ครับ
จะลืมหลังเลยไปพ่อมุ่นก็คนก็ ว่าคิดว่าแกสิพ่อกับแกในงานศพ <coughs> มันเลยไป
ครับ
บังเอิญไปพ่อกัน
มันเลย บังเอิญพ่อกันเขาผมขึ้นไปทอดผ้า ลงมาก็แกกับยางลันรถเอ้าว่ามันตายแล้วว่าซั่นนี่เอาว่าตายจะตกไปยังไงมาจากไหนจะตก เออ
เอา
ได้ลูกหลายคนนี่ไปอยู่เล่าแต่เนี่ยมาหาแบบเมียเล่าแต่เนี่ย
วัน
โอ้ไปอยู่ต่างประเทศพุ่นเนาะ
ถือว่าเป็นบุญของ FC เนาะที่มาพอ
ครับ ครับครับครับถือว่าก็เว็บซีนี่เขามาจาก
ครับ
มางวดก่อนถึงมางวดนี้
มางวันนี้ล่ะค่ะ 38บ่ได้มา
นะโอ้โห
มีแต่พวกเบิกทรัพย์กับโอปอมา
นั่นบอกว่าเขามาสั่งงวดนี่
สิมาอยู่
ก็
มา
บ่
มาน้ำกันเด้พ่อมื้อนั้น
มาน้ำกันตัวพ่อ
เมื่อนั้นมาน้ำกันนะครับ
เอ๊ะ
ครับ
อ๋อ ครับครับ
พ่อก็บอกกลับเด้เลขตัวเดียวเนาะ
นะ เออ
อัน006กับ1991ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปจะเข้าใจว่าเฮาอธิบายชัดพ่อก็อธิบายชัดว่าให้กัน
แมน แมน
แต่เพิ่นให้มาคือ 16 61ให้กลับน้ำล่างอย่างเดียวเม็ดเดียว
แมน ล่างอย่างเดียว
แต่ว่าก็อยู่ที่ดวงคือว่าเด้พ่อ
แมนดวง
พ่อก็ให้กันไว้6กับ9อีกแม่นบ่
แมนแมนมันหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
อันนั้นตัวกัน
แม่น
นะหนึ่งกับศูนย์ตัวเดียวกัน
มีตัวเน้นตัวนักอยู่เนาะพ่อ
มีครับ
ครับ
มีอยู่
อืม
กับตัวเพิ่นให้มาเนาะค่ะ
นั่นแหละ แล้วตัวกลับซุ่มกลับหรือเป็นตัวร่องไปสินะประมาณนี้นะถ้าจะว่ากลับกับเรื่องของดวง
พ่อก็เน้น
ดวงคนมันคือว่าล่ะบ่คือกันเนาะพ่อ
ครับก็คือกัน ผมก็เคยเจอหลายเทื่ออยู่ เคยเจอแบบที่ว่าเขาเจ้าเขียนใส่สามใส่กระเป๋าให้สามตัวนี่บ่คิดบ่ซื้อเลย โอ้ย
ดวง
ดวง
พอว่ากัน
เมื่อรุ่นไม่ค่อยได้ไหมตะกี้เนาะตะกี้
ค่ะ
โอ้บ่โดดไม่คือไม่
เอาไหมเอาไหมงวดวันที่16นี่ FC ต้องรอติดตามพ่อคุ้ม
ครับ
บาดนี้สิได้มาพ่อพบพ่อวันที่เท่าไรครับบัดนี้
เอาไว้ให้จักเบอร์แน่
ครับกับเบอร์ที่ผมโทรหาแหละครับ
เอาไว้ จ้ะเดี๋ยวค่อยเขียนไว้
อืม
ครับ
ยังเขียน
อืม
เดี๋ยวค่อยเขียนไว้ให้พ่อ
ไว้ว่าเนาะ
กันเพิ่นได้มาแล้วพ่อก็สิว่าได้มาแล้วเด้อสิเนาะพ่อเนาะ
นั่นล่ะประมาณนี้ล่ะเฮาก็จะได้ผ่านกัน
พี่น้องเฮาพิมพ์รอไว้นะครับ
ครับครับ
พิมพ์รอไว้
สำหรับเบอร์โทรพ่อพ่อก็ยังสะดวกให้ FC
ได้
โทรมาได้คือเก่าเนาะพ่อเนาะ
โทรมาได้คือเก่าบ่เปลี่ยนเบอร์แล้วก็บ่ปิดสาย
โชว์อีกได้บ่ค่ะพ่อ
จ้า
ฮะ
โชว์เบอร์โทรได้อีกบ่
ได้อยู่ครับนี่
ค่ะ
0899443115
เอาอีกรอบนะคะพ่อ
0899443115ติดต่อมาได้เลยครับ
ค่ะเป็นเบอร์โทรของพ่อคุ้มนะคะ
ครับเป็นเบอร์โทรของผมเองบุญคุ้มครับ
ส่วนแนวทางพิมพ์ล่อไว้เด้อค่ะ FC
ครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ